สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandinค่ะประโยชน์จากการปลูกไผ่ บ้านดินปลูกไผ่ไผ่หนามค่ะ ไผ่ป่ากำแพงธรรมชาติ ก่อนอื่นแม่เหน่งจะเกริ่นก่อนนะคะเมื่อก่อน 14-15 ปีก่อนค่ะเราเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้นะคะเราก็ยังไม่ได้สร้างบ้านดินนะคะก็คือ สร้างเป็นกระท่อมแล้วก็เป็นเล้าไก่นะคะโดนพายุเปิงเลยค่ะตอนนี้เราปลูกไผ่เรามารู้จักกันก่อนค่ะว่า ไผ่หนามนี้คืออะไรคะไผ่หนามหรือ ซางหนามค่ะทางเหนือเขาจะเรียกว่าซางหนามค่ะพบทั่วไปทุกๆภาค ประเภทเป็นไม้ยืนต้นฮะ หน่ออ่อนนี้บริโภคได้ ก็ทำการขยายพันธุ์โดยเมล็ด แยกกอ เง่าปักชำกิ่งแขนง สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็ขึ้นตามเชิงเขาค่ะดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำก็ได้อย่างบ้านแม่แนงค่ะเป็นดินดอยค่ะเขาก็ขึ้นค่ะไม่ได้รดน้ำรดท่าอะไรกันเลยค่ะเขาก็สามารถอยู่ได้ของเขาแข็งแกร่งค่ะจริงๆก็ฤดูที่เขาใช้ประโยชน์ก็เป็นต้นฤดูฝนนะ แต่วันนี้แม่เน่งจะมาพูดถึงว่าแม่เน่งใช้เขาเพื่อเป็นแนวรั้วกันลมประมาณนี้กันลมให้บ้านดินนะคะ ลำต้นเป็นเปลือกสีอ่อนถึงแก่ฮะใบแตกกิ่งแขนงเล็กๆจากข้างต้นแยกเป็นป้องนะคะเป็นป้องเป็นป้องฮะ คุณสมบัติพิเศษของเขาค่ะที่โดดเด่น ค่ะไผ่หนามนี่ก็คือความแข็งแรงและยืดหยุ่นนะยืดหยุ่นที่เหนือกว่าวัสดุสังเคราะห์ ก็เห็นยังไงเหมือนกับไผ่ลู่ลมอะค่ะไผ่ลู่ลมได้เขาก็ยืดหยุ่นได้ดีค่ะโอ้สวยด้วยค่ะดูอ่อนโยนนะคะไผ่เวลาเราทำไผ่อันนี้พูดไปถึงเรื่องการตกแต่งบ้านดินค่ะในเมืองนอกก็มีการตกแต่งเยอะนะคะเอาไผ่มาบิ้วในงานดินนะคะก็พัฒนาเยอะนะคะเมืองไทยก็เริ่มแล้วล่ะค่ะทำหลังคาก็ได้ทำฝ้าบ้านดินก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะใบก็ทำปุ๋ยได้นะคะ ที่สำคัญกว่านั้นนะคะนี่ค่ะกาบก็แข็งแกร่งค่ะ กอไผ่นะคะเนื้อเขาจะแข็งแรงมากค่ะเนื้อหนาใช่ไหมคะเป็นไผ่ที่มีเนื้อหนาแล้วก็ลำต้นใหญ่นะ เนื้อเหนียวหนา ค่ะก็ใช้ทำอะไรคะที่บ้านแม่เนี่ยก็ใช้เป็นทำเป็นเครื่องมือค่ะเครื่องใช้หลายประเภทนะคะ ก็ ที่สำคัญนั่งร้านก่อสร้างค่ะทำบ้านดินนี้ทำนั่งร้านนะเวลาเราขึ้นส่งก้อนอิฐดินนะฮะแล้วก็หรือว่า เวลาเราจะทาสีนะคะทำบันไดค่ะแข็งแกร่งมากค่ะทำจาก เนื้อไผ่ ไผ่หนามนะคะ ก็ อีกอย่างนึงนะคะ ก็มีเพื่อนๆบ้านดินนะคะ มาขอเอาแขนงอะลำเล็กๆเขาค่ะ ไปตัดทำเป็นคันเบ็ดค่ะ ก็โอเคนะ แข็งแรงอะคันเบ็ดก็ดีค่ะ โอ้ประโยชน์ที่เหนือกว่านั้นก็คืออะไรคะ ก็คือเนื้อไม้นะคะ ด้านนิเวศค่ะ ด้านนิเวศนี่ยังไงคะเขาสร้างความสมดุลค่ะ ไผ่อะ ถ้าด้านภูมิสถาปัตย์บ้านแม่เน่งใช้ด้านภูมิสถาปัตย์นะคะ ในเล่าคลิปนี้ก็หมายถึงว่าแม่เน่งดูทิศทางลมค่ะ เมื่อก่อนก็รู้แล้วค่ะ ว่าลมจะเข้าปะทะบ้านเราทางด้านเนี้ย เราก็ปลูกไผ่กันลมเลยค่ะ กันลมไม่ให้หลังคาเปิงค่ะ อันนี้ก็ ด้านภูมิสถาปัตย์นะคะ ด้านโภชนาการล่ะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ หน่อไม้ใครๆก็กินต้มหน่อแกงหน่อคั่วหน่อนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสานนะคะ ก็อร่อยลิ้นค่ะละมุนลิ้นค่ะ กินแล้วเรียกน้ำย่อยค่ะเนาะ ใช่ไหมคะ ทุกๆคนก็กินเนาะ ทุกๆภาคก็กินนะคะ ก็เป็นที่นิยมมากค่ะ ในประเทศเราก็นิยมกินหน่อไม้ค่ะ ค่ะ แม่เน่งก็วันนี้ก็มาชวนปลูกไผ่นะคะ ปลูกไผ่กันลมค่ะ เป็นแนวธรรมชาตินะ ก็แต่โอ้นิดนึงนะคะ ถ้าใครจะปลูกก็แนะนำให้คนที่มีพื้นที่เยอะๆนะคะ เหมือนกับอยู่บ้านสวนอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกชิดขอบถนนชิดขอบรั้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะไผ่นะคะ รากเขาอะค่ะ หากินเก่งมาก ถ้าปลูกคู่ๆกับต้นไม้อื่น ต้นไม้อื่นจะไม่ได้อยู่ได้กินแล้วค่ะ คือรากเขาจะแย่งอาหารนะ ค่ะ เรียนรู้อยู่กับธรรมชาติค่ะ ประสบการณ์สอนเราค่ะ เราเจอพายุ เมื่อ10กว่าปีก่อนนั้น แล้วก็เราก็เลยมาเรียนรู้ว่าเราจะอยู่จะตั้งจุดไหนดีที่เราจะไม่โดน แล้วถ้าโดนเราจะเลี่ยงโดยวิธีไหน เราก็เลี่ยงโดยวิธีที่ เราก็ปลูกไผ่ค่ะ ลมเข้ามาทางไหนเราก็ปลูกป้องกันไว้ก่อนค่ะ บ้านแม่เน่งเองก็ปลูกไผ่หลายสายพันธุ์นะ ก็ชอบค่ะ ก็จะปลูกไว้ไงคะ ริมถนนบ้าง แล้วก็เป็นรั้วบ้างเนี่ย ก็ป้องกันอันดับแรกก็คือ ณ ตอนนี้ก็คือป้องกันแนวกันลมค่ะ เป็นกำแพงธรรมชาติ ก็ที่อื่นเขาอาจจะป้องกันริมฝั่งน้ำอะไรก็ได้ค่ะ บ้านเราเป็นดอยก็กันลมไว้ก่อนนะคะ ก็จากประโยชน์จากไผ่ฮะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้แม่เน่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ